ถ้าส่งของช้าอีกฉันจะไล่แกออก
เดี๋ยวนี้ใครใช้ Super Detox กันแล้ว
แล้วมันดียังไงอ่ะ
หัวฉีดสะอาดดีไม่มีมลพิษเครื่องฟิตติดง่ายหัวจ่ายไฟแรงเลขแซงได้ดีไม่มีควันดำทำให้เครื่องนิ่งวิ่งเร็วแต่ประหยัดขจัดคราบเขม่าเผาไหม้หมดจดลดเสียงรบกวนเครื่องรวนหมดไปบรรทุกได้เต็มที่ไม่มีแรงตกไม่ต้องยกเครื่องใหม่ไม่ทำให้โลกร้อนช่วยผ่อนภาระสมรรถนะเต็มที่ขับขี่ปลอดภัยลองไปใช้ดู เฮ้ย
สวัสดีค่ะคุณภูสิทธิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะเราต้องขอทำความรู้จักกับน้ำมันหัวเชื้อ Super Detox นี้หน่อยว่ามีที่มาเป็นยังไงคะ
ครับ น้ำมัน Super Detox ก็เป็นน้ำมันที่เข้าไปทำความสะอาดของเครื่องยนต์เราเหมือนเราดีท็อกร่างกายของคนเรานะครับแต่นี่กลายเป็นเครื่องยนต์
คือว่าน้ำมันหัวเชื้อ Super Detox นี่นะคะช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันตัวนี้ช่วยยังไงคะ
อ๋อประหยัดได้100%ครับไม่ต้องกลัวเพราะในเครื่องยนต์มันมีคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์เกิดจากการสะสมของการเผาไหม้นะครับยกตัวอย่างที่เผาไหม้มันเหมือนรถจอดติดไฟแดงอยู่เราไม่ได้ดับเครื่องถูกไหมครับ
ตัวนี้ ใช่ค่ะ
รถเขายังติดเครื่องอยู่แต่รถคุณไม่ได้เคลื่อนที่ไอ้คาร์บอนไดออกไซด์ส่วนนี้ที่สะสมอยู่สะสมจากวันเป็นเดือนเป็นปีนะครับแล้วมากขึ้นมากขึ้นจะทำให้เครื่องยนต์ของคุณนี่สั่น นะครับซีลประเก็นแรงดันที่มันเพิ่มขึ้นเพราะไม่มีทางออกมันมี pressure สูงอยู่แล้วแต่ว่าคุณขับรถเร็วแต่รถของคุณเนี่ยคอท่อคุณเล็กแรงดันตรงนี้ไม่เท่ากันมันก็เกิดไอ้ตัว pressure เนี่ยครับมันทำงานหนักนะครับก็มันจะผลักไอ้พวกซีลประเก็นทำให้รถเครื่องยนต์ของคุณหลวมได้ที่เราเห็นน้ำมันอยู่ที่ท้องนะครับอันนั้นคือสาเหตุหนึ่งนะครับที่มันมีสะสมคาร์บอนไดออกไซด์มากเกินไปแต่ถ้าคุณล้างทุก6
ค่ะ ค่ะ
เดือนครั้งหนึ่งไอ้ตัวนี้ไม่มีแน่นอนและรถคุณเนี่ยสตาร์ทง่ายนะครับหลังจากที่คุณใช้น้ำมันของเราเนี่ย ครับ
รับรองว่าไม่ว่าจะอากาศยังไงไม่มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์
ครับ ไม่มีปัญหาครับเครื่องยนต์ก็สะอาดตลอด
แล้วก็เวลาจะแซง
อัตราการเร่งในช่วงจังหวะแซงนี่คืออุบัติเหตุที่เกิดหลายหลายกรณีนะครับส่วนหนึ่งที่ว่ารถคุณเวลาจังหวะแซงเนี่ยเหยียบแล้วมันไม่ทำงานไม่ขึ้นโดยเฉพาะรถออโต้มันต้องรอรอบนะครับรอรอบทีนี้รอบของคุณไม่ได้มันก็แซงไม่พ้นก็เกิดอุบัติเหตุได้ถ้าเราใส่ตัวนี้เข้าไปอย่างน้อยไปช่วยสัก
อย่างนี้คะมีปัญหา ไม่ขึ้น ค่ะ ค่ะ
3% 5% ก็โอเคนะครับ
โอ้โหต้องเรียกได้ว่าน้ำมันหัวเชื้อ Super Detox นี่ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคะและถ้าคุณผู้ชมสนใจที่อยากจะทดลอง
ครับ
Super Detox เนี่ยเอาไปลองใช้กับรถยนต์ที่บ้านจะต้องติดต่อยังไงดีคะเบอร์โทรด้านล่างนี้ก็ได้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณภูสิทธิ์มากๆนะคะที่มาให้คำแนะนำแล้วก็มาให้ความรู้กับเราในเรื่องของน้ำมันหัวเชื้อ
ครับสวัสดีครับ
Super Detox สำหรับวันนี้ดิฉันและก็คุณภูสิทธิ์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ